สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ มา เรามาคุยกันวันหยุดนะครับคุณอนุพงศ์นะฮะสวัสดีครับไฮพี่ติงโอ้สวัสดีครับพี่ติงจะทะเลาะกับพระอาทิตย์เหรอ มาวันนี้เรามาทำกับข้าวกัน วันนี้เราจะทำเมนูง่ายๆนะครับวันหยุดนะฮะอันดับแรกก็คือปีกไก่ทอดให้เด็กๆแล้วก็อันดับสองก็คือ คั่วกลิ้งไก่นะครับคุณแม่อีทนะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวขอซอยตะไคร้ก่อนนะ งานซอยเนี่ยพี่ติ่งถนัดนะ คุณลีสวัสดีครับผมมีเลข2ด้วยคุณป้าจุ๋มนะฮะสวัสดีครับผมคุณกันนิกากันทิตาเหรอฮะ ขอซอยอันนี้ก่อนเลย คั่วกลิ้งเนี่ยใส่ตะไคร้หน่อยจะอร่อยนะคุณไพฑูรย์สวัสดีครับคุณทิพย์ คุณเพนสีนะฮะสวัสดีครับผม ทำอะไรเอ่ยวันนี้จะทำคั่วกลิ้งไก่นะครับแล้วก็ปีกไก่ทอดน้ำปลาให้เด็กๆเริ่มเลยแล้วกันเห็นกระทะผมไหม ต้องให้เห็นหน่อยกระทะ โอเคเห็นเนาะ เพราะฉะนั้นเริ่มเลยแล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ผมใช้ไก่น่องสะโพกนะ นี่4น่องนะครับ หั่นเป็นชิ้นนะไม่เอาเป็นสับนะวันนี้ การทำคั่วกลิ้งของผมผมจะไม่เอาน้ำมันลงไปผัดนะคือจะไม่เอาพริกแกงผัดน้ำมันนะครับวันนี้พริกแกงคั่วกลิ้งที่ใช้ก็คือเหมือนเดิมของคุณแม่จี้เพกนะครับ พริกแกงคั่วพริกสดนี่ ส่วนกะปิก็เป็นกะปิของคุณแม่จี้เพกนะครับ เพราะฉะนั้น ลงไก่ก่อนเลยนะครับคนดี ลวนและลวน น้ำสักนิด ฮะ ก็ลวนไก่ก่อนเลยนะจ๊ะคนดี ระหว่างกันที่เราจะลวนไก่สักนิดนึงเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาจึง นิดเดียวพอ ลวนไปละคุณลวน เมนูนี้ทำง่ายจริงๆไม่ยากหรอก ใครเคยสั่งพริกแกงจากคุณแม่ที่เพชรกินแล้วบ้างเม้นด้วยนะครับว่าถึงเครื่องไหมสินค้าของเมืองภูเก็ตเชียวนะคุณ คุณชูศรีสวัสดีครับคุณสุนีนะฮะสวัสดีครับผม คุณบังออนนะฮะสวัสดีครับคุณฉลวยสวัสดีเช่นกันนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะจ๊ะ เมนูวันหยุดวันนี้นะฮะ ลงใต้ พอไก่เริ่มตึงๆแบบนี้อย่ารอช้าพริกแกง คั่วพริกสด เหมาะสำหรับการทำคั่วกลิ้งแล้วก็แกงไตปลานะครับ เอาเข้มข้นหน่อยวันนี้ส่วนนี้ก็คือกะปินะครับกะปิ นี่คือช้อนเดียวพอ คั่วกลิ้งเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นคั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งไก่เขาก็พยายามเหมือนกับ ไม่ใส่น้ำมันนะผัด ใช้ไขมันจากสัตว์นี่แหละ ยีนะฮะยี จะรอช้าครับยีได้เลย นี่คุณเห็นไหมเห็นสิผมอยากให้คุณเห็น ยีพริกแกงกับกะปินะครับให้ละลายในตัวเนี้ย กลิ่นมาแล้วคุณ กลิ่นหอมมากจริง คุณปังปอนสวัสดีครับ คุณกองแก้วไอ้กองแก้วนะครับแล้วก็โปเต้สวัสดีครับโปเต้ เอาละเริ่มหอมละเริ่มหอมปรุงรสครับจะได้ทันกินกระชับรสชาติ ผงปรุงรส1ช้อนชา เก๋ๆ <laughs> ทำไมต้องมีเก๋ๆน้ำปลาประมาณ1ช้อนโต๊ะก่อนนะครับเมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วนะครับ นี่ไก่เริ่มคายไขมันแล้วไขมันเริ่มมาแล้ว โอ้คุณ กลิ่นหอมใช้ได้เลย ตักข้าวมาเด้อพี่น้อง ผัดให้หอมฉุย ไฟแปลกๆอ่ะเหมือนพัดลมมันตีเปลวไฟอะครับ คุณอาทิตยานะฮะสวัสดีครับคุณปาริชาติบุญเกิดสวัสดีครับ คุณกองแก้วสวัสดีครับคุณธีรพงศ์ สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ปรุงรสแล้วทีนี้ปรุงรสแล้ว แล้วพี่แกงสุกแล้วด้วย หอมจังเลย จริงๆคุณ เมนูนี้ทำไม่ยากหรอกจริงๆโดนใจแบบคนรักอาหารใต้แน่นอน เมื่อเราปรุงรสแล้วมันก็ต้องซิมเบิงจักหน่อยนะครับเด้อพี่น้อง นี่เลย ซิมเบิง ความเผ็ดได้ ความหอมได้ ความเผ็ดเค็มงานนี้ผมจะไม่ตัดหวานนะจริงๆถึงเครื่องถึงเครื่องมากถึงเครื่องมากจริงๆ อยากได้ลูกตอเลยอะ เอาละเนื้อไก่นุ่มๆทีนี้ก็สิ่งที่ผมจะเพิ่มลงไปนะครับนี่ก็คือข่าอ่อนซอยนะครับลงไปชอบ ได้อรรถรส แล้วก็ตามด้วย ตะไคร้ซอย1ถ้วย4ต้น ลงไปเลย ถึงเครื่อง ทีนี้ก็มีใบมะกรูดซอยแล้วก็พริกเจลนะครับลงไป ที่รักอย่างงอแง ผัดให้ข่าสุกนะครับผัดให้ตะไคร้สุกนะครับ โหคุณ หอมกลิ่นใบมะกรูดมากเลย คุณธีรพงศ์สวัสดีครับตักข้าวมาเลย คุณปราณีนะฮะสวัสดีครับคุณอรสา สวัสดีเช่นกันนะครับ คุณ น้ำลายแตก มาผมไม่เอาเปรียบคุณหรอกผมก็กดหัวใจให้คุณบ้าง นี่นะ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  <laughs> สนุกตรงนี้แหละ <laughs> พอตะไคร้อะครับข่าซอยกับตะไคร้ซอยเนี่ยมันสุกแล้วมันจะส่งกลิ่นหอมอีก เพิ่มไปอีกบอกตรงๆ ถึงเครื่อง โอเคปิดแก๊สสุกแล้ว ปรุงง่ายมากเลยไม่ตัดน้ำตาล เสร็จแล้วครับกับเมนูแรกนะครับคั่วกลิ้งไก่นะครับ จัดจานดีกว่า กลิ่นหอมมากจริงนะคุณ อย่ามายุ่งแมลงวันนี่ตีตายเลย คุณ โอ้หั่นชิ้นพอดีคำเต็มปากเต็มคอเอ้ยเต็มปากเต็มคำ แมลงวันนี้ที่พัดทำไมมันยุ่งจังเลย นี่ครับ เสร็จแล้วครับนี่ครับนี่ครับ กับคั่วกลิ้งไก่นะครับทำง่ายมากจริงๆพอชั่นนี้ขายประมาณเท่าไหร่ดีเนี่ย50 บาท แค่นี้ก็ได้กับข้าวแล้วหรือว่ากับแก้มดีเอ่ย <laughs> กับข้าวละ2 จานเนี่ย ทำง่ายมากไม่ยากเลย นี่อีกจานหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ทอดไข่เจียวซะหน่อยแล้วไข่ดาวนะคุณเนาะ แหมเข้ากันได้ดี วันนี้ผมใช้พริกแกงเจ้าเดิมนะครับเป็นพริกแกงของคุณแม่จี้เพกนะจ๊ะเขามีเพจเขามีช่อง YouTube เป็นพริกแกงคั่วพริกสดนะจ๊ะ <laughs> สั่งซื้อได้กับโกหนุ่มนะครับของดีเมืองภูเก็ตเลยนะครับ ฉันมาไกล มาไกลเหลือเกิน ฉันเดินทาง มาไกลแสนไกล เอ้ยอยู่ๆก็หายไปอ้าวคุณจิตใจมาแล้ว เมนูแรกเสร็จไปแล้วนะครับคุณจิตใจ นั่นก็คือคั่วกลิ้งไก่นะครับคั่วกลิ้งไก่